I never really know what's going on. Look at me.
ไม่รู้เครื่องอะไรนะคะเนี่ย อยู่ในสนามบินของซูริกนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอเครื่องนะคะ ก็นั่งอยู่ในร้านอาหารของสนามบินค่ะ อันนี้เป็น เครื่องบินของสวิตเขานะคะ พวกป้าเพซซี่ก็ไปของเอทิฮักนะคะ E E ห้าสิบกว่าๆนี่แหละค่ะ ตอนนี้ลุงคิดก็ไปซื้ออยู่นี่ค่ะ ในสนามบินนะ นี่ค่ะ รวมน้ำรวมอะไรเนี่ยค่ะ ประมาณ เอ่อ สิบเจ็ด สิบเจ็ดฟรัง นะคะ ทั้งอันนี้กับอันนี้นะคะ ก็ ก็ เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยอะค่ะ เจ็ดร้อยหรือว่าหกร้อยกว่าบาทนี่แหละ No, I take water. Uh, this, uh, wow. You, wow ของลุงคิดค่ะ big sandwich ป้าเปซี่เป็นแป้งแบบ โอ้ยมันก็สมควรนะคะ เพราะว่าดูค่ะ เป็นแฮมแล้วก็มีชีสสดด้วยค่ะ หิวข้าวค่ะ เพราะว่าตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามาก ตื่นแต่ตีห้าครึ่งค่ะ เพราะว่า อ่า อีตรงที่เห็นรถ เห็นรถแบบนั่นนะคะ แล้วลุงคิดเข้ามา อ่า คือเวลา อ่า คุณไม่ได้อยู่ในสวิตแล้วค่ะ เวลาคุณซื้ออะไรที่แบบเกิน เกินเท่าไหร่นี่แหละ คุณสามารถมา มาเอาภาษีคืนได้อะไรเงี้ยค่ะ ซี่ก็ไม่เข้าใจหรอก ก็เลยตื่นแต่เช้ากัน This I understand why the expensive
What is inside?
ham
Oh,
ham and fresh cheese.
premium ham.
อือหือ อืม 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 เขาไม่ได้โชว์ตั้งแต่ข้างหน้านะคะ ข้างในก็มี อืม วิวตรงนี้ดีค่ะ มองเห็นเครื่องบินขึ้นลงได้ Good view. For you how many francs?
Thirteen.
ของคุณแค่สิบสาม ปาเปซี่สิบเจ็ด
We use all the yeah.
อืม อืม Help me เอามันพายผมดูคุณคิดเป็นไก่เหรอแซนด์วิชไก่ หรือว่าคุณคิดชอบแล้วป้าพิซิกเลยเอามา อืม อืม เป็นย่ามาส่งค่ะ พ่อปู่ก็เราก็ไป say bye bye ที่ห้อง โชคดีที่พ่อออกจากโรงพยาบาลออกมาแล้ว ก็มีร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปลงที่สถานบินอาบูดาบีนะคะ ไปไปเบรกที่นั่น จากซูริกไปอาบูดาบี นี่ค่ะ เมื่อกี้เราก็ผ่านตรวจคนตรวจเอกสารอะไรมานะคะ นี่ค่ะ ไปกับเราได้ทุกที่จริงๆนะคะ Petssy Coffee นะคะ ผ่านด่านตรวจทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ เราจะบินไปที่อาบูดาบีกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปพร้อมเราตลอดเลยนะคะกับ Petssy Coffee นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเขากำลังมาเสิร์ฟอาหารนะคะ นี่นะคะอาหาร อ่าเป็นไก่ค่ะ มีของหวาน มีขนมปังแล้วก็ Open ซิ chicken
Ta-da!
โอ้ chicken look good
Chicken with cream sauce.
เออ with cream sauce cream sauce
Yeah.
อาบูดาบีแล้วนะคะ
I never really know what's going on.
เจออูฐด้วยค่ะ ที่สนามบินอาบูดาบีนะคะ อูฐค่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> หอนมานะ ตอนนี้นะคะก็รอขึ้นเครื่องอ่าจากอาบูดาบีจะไปที่อ่าสุวรรณภูมิบ้านเรานะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะมีสตาร์บัคนะคะ ก็จะนั่งรอไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ เราก็เช็คกระเป๋าเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วละค่ะ นี่ค่ะ เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็มากับเราได้ทุกที่เลยนะคะ เนี่ยนะคะ Petssy Coffee เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่เข้าแจกค่ะ ข้างบนบนเครื่องบินที่มาจากอ่าซูริกค่ะ มีที่ปิดตา มีอ่าที่นั่นหูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงได้นะคะ เป็นถุงใช้ใช้สอยได้ นี่ก็ไปสั่งกาแฟค่ะ แฟนทางบ้านแล้วก็ของหวาน แต่จ่ายเป็นเงินของเขาเขาเรียกเป็นเงินอะไรไม่รู้ที่นี่อะค่ะ แต่เขาก็ใช้อ่าใช้การ์ดของลุงคริสได้ค่ะลุงคริสถามว่าให้ป้าเพชซี่ไปถามว่าการ์ดใช้ได้ไหมเพราะว่าที่เยอรมันไม่ได้นะคะ ที่เยอรมันไม่ได้แต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าได้เป็นอินเตอร์นะคะเป็นการ์ดลุงคริสได้ แต่ที่เยอรมันกลับใช้เงินเงินนั่นไม่ได้ก็ต้องจ่ายเป็นยูโรอย่างเดียวอ่ะที่เราไปเยอรมันกันตอนนั้นนะคะเอองงเหมือนกันแต่ที่นี่จ่ายได้ ใช้การ์ดลุงคริสได้ นี่ค่ะ เขาอ่ะมันเป็นสิบแปดของป้าเปซี่นะคะอ่าเป็นเป็นบลูเบอร์รี่เค้กอันนี้ของลุงคริสค่ะ เป็นช็อกโกแลตค่ะ ของลุงคริสเนี่ยประมาณสิบแปด สิบแปดอะไรไม่รู้ค่ะ เงินของเขาอะค่ะ เงินประเทศเขาอะ ป้าเพซซี่เรียกไม่เป็น แล้วก็อบร้อนให้ด้วยนะคะ นี่เป็นบลูเบอร์รี่เค้กค่ะ It's good.
Good. You can. I don't no have been. Go toilet.
นี่ค่ะป้าเพซซี่เขาก็อบร้อนๆให้อยากกินอะไรหวานๆค่ะ บนเครื่องเขาก็แจกอยู่นะคะ แต่ทีนี้มันมันนั่งรอเนาะเกือบสองชั่วโมงก็นั่งฆ่าเวลาไปอะค่ะ ลุงคริสไปห้องน้ำอยู่ค่ะจะไปล้างมือค่ะ เอากาแฟมาให้ป้าเพซซี่แล้วก็เอาขนมมา อันนี้ก็ของลุงคริสค่ะ เดี๋ยวให้แกมาออกเองค่ะ เป็นช็อกโกแลต วิอร่อยอยู่นะ ค่ะกินแล้วร้อนนะคะ อร่อยดี กระเป๋าเราเราก็โหลดกระเป๋าใหญ่ค่ะ แล้วก็โหลดจากซูริกเลยก็ไปเอาอีกทีที่นู่นนะคะ อืมลุงคริสมาแล้วบลูเบอร์รี่ ร้อนๆอร่อยอ่ะ อือฮึเนี่ยหมี มาซิกเนี่ยหมี
Where's my where are my sweets?
ไทยเอ็ดไหม
My
เหนื่อยไหม อันเนี้ย
my
เนี่ย sweet ของ
Oh here.
you
Oh, thank you.
อืม ก็หกชั่วโมงค่ะ อุ้ย ปวดก้นอ่ะ เคยเคยทบซิกเออปวดก้น
ปวดก้น
<laughs> ปวดก้นลุงซิกรู้จักก้นเนี่ย ก้น ดีนะก็ได้ออกมาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยบินไปครั้งแรกเมื่อสามปีอะ ยาวเลยสิบสองชั่วโมงโอ้โหขาบวมเลยอะ ลุงคริสบอกว่าที่นี่ไม่ค่อยอึดอัด สนามบิน
No, it's good airport. I like it.
เนี่ยก็ชอบ
Yeah.
อืม อร่อยอยู่นะ ลอง ดูกัน
Mm-hmm.
ดู อร่อย
Only they write the gate so late. I don't know why.
หืม
When we come, they write the gate so late.
No, but in the ticket them like ตั้งแต่ them give เอ
I'm not sure if I'm not sure if this is the right one. We'll see.
โอเค
But yeah.
Can check again, but gate gate B สิบเจ็ด You can check later.
No.
You can can we check back ละ
No.
It's okay ละ เอ่อคราวนี้มาดีค่ะ ไม่ได้เดินคนไม่เยอะอ่าคราวที่แล้วตอนเรามาครั้งแรกอะค่ะ ที่จากไทยมา โอ้โห ไอ้ที่ตรวจกระเป๋า a lot people เนาะ เดินให้เขาให้เราเดินวนเป็นแบบโอ้โหอันนี้ดีหน่อยเดินแบบเป็นช่องเดียวเข้าไปเลย เหมือนกับมีแต่อ่าเครื่องลำของเราลงอะ ช่วงเนี้ย ที่นี่ประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ ที่สวิตก็ จะสองทุ่มแล้วที่เนี่ยค่ะ สวิตก็ห้าโมงกว่าๆประเทศไทยเราก็จะเที่ยงคืนแล้ว ตอนที่ป้าพี่ซี่ถ่ายทำนะคะ ถ่ายวิดีโอ อีกหกชั่วโมงค่ะ นั่งเครื่องอีกหกชั่วโมง ถึงสุวรรณภูมิ ป้าเพชรซี่จะพามาดู price นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเงินของของเขานะคะ เมื่อกี้ลุงคริสจ่ายไปเนี่ยค่ะแบบ D D แล้วก็ขีดนะคะยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเงินของเขา เอ่อเมื่อกี้เอ่อลุงคริสเขาจ่ายไปแปดสิบเอ่อ แปดสิบเงินของที่นี่นะคะถ้าเป็นดอลลาร์ ถ้าเป็นดอลลาร์ก็ประมาณยี่สิบกว่าดอลลาร์ค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าๆค่ะ ที่เขารูดไปอะค่ะ เป็นดอลลาร์นะคะแต่อันนี้เป็นราคาของของ price ของอาหรับ อิมิเรตส์นะคะ ข้างหลังป้าเพชรซี่นี่ก็เป็นร้านขายเหล้านะคะนะคะ คือช้อปปิ้งได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังไปนั้นก็เป็น ร้านขายเสื้อผ้า ลุงคริสบอกที่นี่ไม่ค่อยเอ่อ ไม่ค่อยเอ่ออึดอัด อ่ะแกมาแล้วแกไปถามอ่ะ ถาม
C.
C
C thirty-eight.
อ้าว why C thirty-eight อ่ะ
Because they say that up there.
You sure? Or them change always เพราะว่า gate ค่ะเปลี่ยนตลอดนะคะลุงคริสเขาไปถามว่าว่าใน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 ที่เขาเขียนให้เราเราต้องไป gate B B สิบเจ็ดแต่ตอนนี้กลายเป็น C C เท่าไหร่เชสรุป
สามสิบแปด
C สามสิบแปด อืม ดีนะน่ะเราต้องเช็คไอ้ไวท์บอร์ดเขานะคะแฟนทางบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าบางที gate มันเปลี่ยนนะคะเนี่ยเนี่ยไอ้ไวท์บอร์ดข้างบนนะคะต้องไปเช็คอย่างนั้นดีที่สุดค่ะนี่ค่ะ เงินประเทศเขาค่ะเอามีเงินไทยด้วยนี่อุ้ยเห็นเงินไทยแล้วทำไมดีใจจังเลย เนี่ยค่ะเงินประเทศเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืมคนไทยไปที่ไหนนะคะชอบหยอดตู้ค่ะ <laughs> ยี่สิบบาทก็มีค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มานั่งรอที่เกตสามสิบแปดนะคะ อันนี้เลาส์เขานะคะ ที่เขาให้นั่งนั่งรอ อยู่บนเครื่องที่จะบินไปสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะ ก็ดีหน่อยค่ะ ข้างๆก็มีคนนั่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มิสเตอร์บินค่ะ นี่นะคะอาหารของเที่ยวนี้นะคะ ที่ไปสุวรรณภูมินะคะ ก็จะมีทั้งไก่และเนื้อนะคะ น่าจะเป็นไก่ผัดพริกนะคะ ก็ของหวานค่ะ ที่บอกอันนี้อร่อยมาก สลัดเนี่ย เขาก็มีน้ำให้เลือกนะคะ มีเหล้า มีเบียร์ มีไวน์ มีทุกอย่างอะค่ะ ซี่กินน้ำส้มค่ะ น้ำนางเอก ขนมปังเนี่ยค่ะ ส่วนลุงคิดก็เอาเป็นเนื้อ เนื้อผัดแหละ แต่แกยังไม่เปิดว่าเป็นเนื้อแบบไหน
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ตอนนี้เราก็ถึงสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ทีนี้เรารอ รอขึ้นเครื่องไปอุบลกันค่ะ ขึ้นเครื่องตั้ง ห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่เรามาถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ นี่ก็นี่ค่ะ มื้อแรกที่มากิน อ่า ไทยเลยนะคะ อาหารไทย ป้าซี่สั่งเย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟซีฟู้ดเลยค่ะ ก็รอขึ้นเครื่องค่ะ ร้านก็อยู่ในสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ ร้านก็อยู่ในสุวรรณภูมิค่ะ รถเราก็จอดตรงนี้ได้นะคะ ในร้านน้องเขาได้ เนื้อปลาทอด อร่อยอยู่นะ อร่อย ถ้วยนี้ประมาณสองร้อยแปดสิบแปดบาท พี่ก็กินแซนด์วิช กับกาแฟ อืม
I never really know what's going.